GakuDesu สวัสดีครับ จากคอมเมนต์ไลฟ์เมื่อวันจันทร์นะครับ มีคอมเมนต์บอกว่าอยากเห็นของสะสมเกี่ยวกับโทคุซัตสึของผม อยากให้ผมเอามาโชว์ให้ดูหน่อย ได้เลยครับผมวันนี้ผมก็จะมารวบรวมของสะสมของเล่นที่เกี่ยวกับโทคุซัตสึที่ผมยังเหลืออยู่นะ เอามาให้ดูกันว่าผมมีอะไรบ้างนะครับ ก็ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูชิ้นแรกกันเลย ก็ชิ้นแรกนะครับ ก็ขอมาเป็นแพ็คคู่เลยละกัน นั่นก็คือเจ้าตัว DX หุ่นโทคิโอกับหุ่น DCO จากขบวนการรถไฟโทคิวเจอร์นะครับ ก็ส่วนหนึ่งที่ผมสนใจเก็บหุ่นเซนไตจากโทคิวเจอร์เพราะว่าหัวรถไฟของมันทุกอันสามารถเล่นกับเชนเจอร์ได้นะครับ ผมก็เลยมีความรู้สึกว่ามันดูคุ้มค่าดีแฮะในการที่เราซื้อหุ่นมาแล้วเราสามารถเอามาเล่นกับที่แปลงร่างของโทคิวเจอร์ได้ด้วยนะครับ และอีกอย่างหนึ่งก็คือหุ่น2ตัวนี้มันรวมร่างกันได้อีกครับ เป็นไดโทคิโอมั้งหรือไม่ก็โชโทคิโอนั่นแหละผมจำชื่อไม่ได้นะครับ แล้ว2ตัวนี้มันก็อยู่ใน rate ราคาที่ไม่แพงครับ โทคิโอเนี่ยผมจำไม่ได้ว่าผมได้มาเท่าไหร่ แต่ก็ไม่เกิน500บาทนะครับ แต่ผมได้มาแบบว่าเป็นอะไรนะ หมายถึงว่าอุปกรณ์ไม่ครบอะไรเงี้ย ผมก็ไปสั่งอุปกรณ์เพิ่มนิดๆหน่อยๆ ก็อาจจะมีเกิน500นิดๆนะ แต่ถ้าณตอนนี้ไปหาซื้อผมว่าไม่ถึงหรอก500อะแบบครบเลยนะ เอาเฉพาะงานนอกกล่องมือ2นะครับ ถ้ามือหนึ่งน่าจะหายากแล้ว อีกอันนึงก็ดีเซลโอโอ้ยตัวนี้ตัวนี้ถูกเลย ตัวนี้ผมได้มาประมาณ200กว่าบาท300บาทเนี่ยมั้ง แต่มันก็จะมีตำหนิตรงที่ว่ารถสีแดงตรงเนี้ยครับ ตรงที่นิ้วผมชี้อยู่เนี่ย ไม่มีนะครับ ปกติมันจะมีรถคันเล็กๆเนี่ยอันนี้เป็นสีเงิน อันนี้เป็นสีแดงนะครับ แต่อันนี้ไม่มี แต่ถามว่ามีผลอะไรกับลูกเล่นไหม ไม่มีครับ ก็แค่แบบมันรู้สึกแบบขัดๆแค่นั้นเอง มีแค่นั้นจริงๆนะครับ ซึ่ง2ตัวนี้รวมกันก็ไม่ถึง 1,000 บาทนะครับ ก็ถือว่าเป็นหุ่นเซนไตอีกเรื่องนึงที่ราคาถูกมากๆ แล้วก็แนะนำสำหรับใครที่อยากเริ่มเข้าวงการหุ่นยนต์เซนไตเนาะ ก็แนะนำ2ตัวนี้เลย เดี๋ยวไปดูชิ้นต่อไปกันครับ 2 ชิ้นถัดมาก็ยังคงอยู่ในเรื่องของโทคิวเจอร์เช่นเดิมนะครับ นั่นก็คืออุปกรณ์แปลงร่างของทั้งแก๊งโทคิวเจอร์เอง หรือว่าเจ้าตัวของโทคิวโรคุโกะนะครับ นั่นคือ DX Tokyu Changer กับ Appli Changer เนาะ ซึ่งผมจะบอกว่า2อันเนี้ยถ้ามือ2นอกกล่องแล้วโอ้โหราคาแบบต่ำเตี้ยเรียดินมากครับ หลัก10ก็มียันหลักร้อยแบบร้อยร้อยนิดๆอะไรเงี้ยไม่เกิน200ครับ ถ้าหาซื้อตามกลุ่มแบบมือ2นอกกล่องนะ ก็สาเหตุหนึ่งที่ผมซื้อก็เพราะว่ามันเป็นงานกล่องด้วยแหละแล้วผมอยากได้ด้วยตอนที่มันฉายใหม่ๆ อยากได้ก็เลยสนองความต้องการของตัวเองในวัยเด็ก แต่ผมไม่แน่ใจนะว่าไอ้เจ้าตัว Tokyu Changer กล่องเนี้ยมันเป็นงานอะไรนะ เพราะว่าถ้าผมจำไม่ผิดนะ แบบกล่องเวอร์ชันแรกมันจะมีปีกพับแบบนี้ด้วย แต่อันเนี้ยมันเป็นแบบว่ากล่องเรียบเลย ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันเป็นงานอะไร ใครที่มีความรู้ในส่วนนี้ก็รบกวนคอมเมนต์บอกด้วยนะคะว่าไอ้ Tokyu Changer อันเนี้ยมันเป็นงานอะไรกันแน่นะครับ ชิ้นถัดมานะครับ DX Morphin Brace ที่แปลงร่างของ Go Buster ครับ อันนี้ในราคามือ2ในกลุ่มก็ต่ำเตี้ยเลี่ยดินไม่ต่างกับเมื่อกี้เลยครับ แต่อันเนี้ยมันจะมีความทรงจำกับผมอย่างหนึ่งเพราะว่ามันเคยเป็น DX ชิ้นแรกที่ผม เก็บตังค์ซื้อเองเป็นมือหนึ่งด้วยที่ผมซื้อเป็น DX ชิ้นแรกในชีวิตผมเลยด้วยซ้ำสำหรับเจ้าตัว Morphin Blaze นะแต่ไม่ใช่ชิ้นนี้นะก็คือไอ้นั่นผมก็ซื้อมาแล้วก็ขายทิ้งตามภาษาเด็กหาเงินมาซื้อชิ้นใหม่นะครับแต่ไอเนี้ยผมตัดสินใจซื้อกลับมาเพราะว่าเรา นึกถึงตอนที่เราแบบว่าเก็บเงินซื้อแล้วมันเป็น DX ชิ้นแรกของเราเงี้ย มันก็เลยอยากได้คืนนะครับก็เลยไปหาซื้อของคนอื่นมาแทนนะครับก็กล่องนี้ผมได้มาในราคา400บาทก็ถือว่าแพงนะถือว่าแพงเลยสำหรับเจ้าตัว Morphin Blaze ในยุคนี้นะแต่มันเป็นงานกล่องด้วยไงผมก็โอเคครับถ้าสมมุติผมหาซื้อนอกกล่องผมหาซื้อถูกมากๆก็ยังได้นะแต่อันนี้แบบส่วนหนึ่งที่ยอมจ่ายแพงเพราะมันเป็นงานกล่องนี่แหละครับมันมีคุณค่าทางจิตใจเนาะก็ DX Morphin Blaze นะครับเดี๋ยวไปดูชิ้นต่อไปกันเดี๋ยวเราเข้าสู่เข็มขัด Kamen Rider กันแล้วนะครับ เริ่มจากตัวนอกกล่องก่อนนะครับเป็นนอกกล่องชิ้นเดียวเลยที่ผมมีนะครับนั่นคือ DX Zeronaut Belt นะครับตำหนิของมันก็คือไม่มีสายนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็สายขาดสาเหตุที่ผมซื้อนะครับหนึ่งก็คือราคามันแค่180บาทรวมส่งมันถูกมากๆครับแล้ว Zeronaut เป็นตัวที่ผมชอบมากๆเช่นกันแล้วก็ผมเคยมีเจ้าตัว DX ชิ้นนี้เหมือนกันแต่ก็ขายทิ้งไปเกือบ10ปีได้แล้วน่าจะประมาณ10ปีได้แล้วแหละที่ขายทิ้งไปอะแล้วก็เห็นเขาขายแบบแค่180บาทไงแล้วรู้สึกว่าเอ้ยมันถูกดีแล้วก็อยากซื้อมาย้อนวันๆก็เลยซื้อมาครับสำหรับเจ้าตัว DX Zeronaut Belt ถัดมาได้เวลาของเข็มขัดแปลงร่างงานกล่องสักทีนะครับก็เริ่มที่ตัวนี้เลยสำหรับเจ้าตัว DX Fourze Driver นะครับเจ้าตัวนี้ผมได้มาในราคาก็ น่าจะ450รวมส่งแต่ เจ้าของเขาก็แถมสวิตช์อะไรมาให้ผมเล่นเยอะมากๆเช่นกันนะครับคือตำหนิอันเนี้ยด้วยความว่าเขาขายถูกนะแล้วราคามันก็ต่ำเตี้ยเลี่ยดินมากสภาพมันก็เลยออกมาค่อนข้างที่จะยับเยินพอสมควรนะครับหมายถึงสภาพกล่องอะไรแบบนี้แล้วก็เก่าอะครับแล้วสภาพข้างในก็ดูไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่เนาะก็โอเคแหละเพราะว่าผมอยากได้ผมอยากเก็บสะสม DX ตัวเอกงานกล่องนะครับดังนั้นได้โฟเซ่มาในราคาแค่นี้ผมก็พอใจแล้วล่ะครับแล้วผมก็ไม่ค่อยแกะเล่นยังไงผมก็เอามาตั้งโชว์แล้วมองไกลๆมันไม่ค่อยเห็นตำหนิเรื่องกล่องบุบกล่องยับหรือว่าตำหนิต่างๆของมันเนาะแค่นั้นผมก็โอเคแล้วล่ะครับ เรื่องถัดมาเลยก็คือ Wizard Driver นะครับเจ้าตัวนี้ก็ถ้าจำไม่ผิดก็400กว่าบาทเหมือนกันนะรวมส่งอ่ะก็ที่ซื้อมาเพราะว่าเหตุผลเดิมๆครับเพราะว่าผมมีแผนที่จะเก็บเข็มขัดไรเดอร์ตัวพระเอกงานกล่องให้ครบทุกตัวนะครับถ้าเป็นไปได้นะดังนั้นก็เลยซื้อ Wizard Driver ตัวนี้มาซึ่งราคาทั่วไปของมันก็ตกอยู่ประมาณ 200-300 มั้งถ้านอกกล่องมือสองนะก็ยังไงก็ลองหาดูตามกลุ่มดูนะครับสวยงามครับผมชอบมากเลยอะแพ็กเกจงานกล่องของ Kamen Rider ทุกเรื่องนะโคตรชอบ ถัดมาเลยนะครับก็คือเจ้าตัว DX Sengoku Driver ของเจ้าตัวไกมุนะครับซึ่ง ผมจะบอกว่าผมมีความทรงจำกับเซนโกคุไดเวอร์มากๆ คือช่วงที่ไกมูมันฉายใหม่ๆที่ญี่ปุ่นนะโอ้โหกระแสมัน fever มาก เพื่อนๆทุกคนใครมีเซนโกคุไดเวอร์นี่คือแบบเอามาขิงได้เอามาอวดได้แล้วแบบรู้สึก proud มากๆนะครับ มันก็เลยเป็นความทรงจำของผมนะแล้วก็ณตอนนั้นอ่ะเข็มขัดไรเดอร์ซื้อมามันยังมีความคุ้มค่าอยู่ไงเพราะว่ามันมีทั้งตัวของไกมุแล้วก็ออเรนจ์ล็อกซีดแล้วมีทั้งตัวของบารอนแล้วก็บานาน่าล็อกซีดนะครับคือซื้อกล่องนี้แปลงร่างได้ทั้งพระเอกและพระรองเลย ซึ่งมันเป็นอะไรที่คุ้มมากๆนะณเวลานั้นแต่ตอนนี้ไม่มีแล้ว DX สมัยนี้ขี้งกเชื่อมดินั่นแหละแล้วพอซื้อมามันก็แบบได้เก็บสะสมด้วย
DX สมัยนี้ขี้งก
แล้วก็ได้เติมเต็มความฝันในวัยเด็กด้วยเช่นกันครับ แล้วผมก็รักเรื่องนี้มากๆเลย ชิ้นสุดท้ายครับ DX Drive Driver and Chip Brace คือ Drive นะก็เป็นความทรงจำของผมเหมือนกันเพราะว่าผมก็ดู Drive ช่วงที่มันฉายญี่ปุ่นนะแล้วเรารู้สึกว่าเข็มขัดมันล้ำสมัยมากๆนะครับ มันใช้การยิงเซ็นเซอร์จากข้อมือไปยังตัวเข็มขัด ซึ่งณปัจจุบันอ่ะมันก็ผ่านมาเกือบ 10 ปีแล้วนะ Drive อ่ะณปัจจุบันอ่ะยังไม่มีเทคโนโลยีหรือว่าเข็มขัดไรเดอร์อันไหนที่จะทำเหมือน Drive เลย ซึ่งผมก็เสียดายมากๆนะ มันล้ำมากๆเลยแล้ว Drive เป็นเรื่องแรกที่ผมตามเก็บ DX แบบเขาเรียกว่าอะไรเก็บแบบเต็ม full steam ของมันอะอย่างปกติผมอาจจะเก็บแค่ตัวหลักกิมมิคเล็กๆน้อยๆแต่ Drive อะผมพยายามตามเก็บกิมมิคให้ครบทุกตัวนะครับแต่สุดท้ายก็ทำไม่สำเร็จหรอกครับแต่ก็ได้เยอะที่สุดเท่าที่ตัวเองจะหามาได้แล้วก่อนที่จะขายกินไปแล้วก็ไปเอาเงินไปทำอย่างอื่นนะครับซึ่งสาเหตุที่ซื้อกลับมาก็สาเหตุเดิมๆครับเพราะว่าคิดถึงครับแล้วมีความรู้สึกว่าอยากกลับไปซึมซับบรรยากาศในช่วงวัยนั้นเพราะว่าเป็นวัยที่ยอมรับว่าน่าจะเป็นช่วงที่ชีวิตผมมีความสุขที่สุดในช่วงวัยหนึ่งเหมือนกันนะครับในช่วงที่ผมแบบเก็บสะสมเจ้าตัวไดเนาะมันก็เป็น story เรื่องราวในอดีตเช่นกันครับผมและนี่ก็คือคลิปโชว์ของสะสมเกี่ยวกับโทคุซัตสึทั้งหมดที่ผมมีณปัจจุบันนี้นะครับในอนาคตมีเพิ่มเรื่อยๆแน่นอนก็มี plan จะสั่ง Second Sword Driver กลับมาเล่นอยู่นะครับใช่หลายๆคนอาจจะถามว่าเอ้ยเซโรวันไปไหนเซเบอร์ไปไหนหรือว่าริวคิไปไหน ขายกินไปแล้วครับแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยหาซื้อกลับมาเพราะว่าณตอนนั้นเราขายเรายังขายได้ราคาไงผมก็เลยตัดสินใจขายเนาะแต่ณปัจจุบันอะไอ้3ชิ้นที่ผมกล่าวมาข้างต้นอะราคามันค่อนข้าง drop ลงเยอะมากๆนะครับก็มีโอกาสที่จะซื้อกลับคืนมาสูงมากๆเลยนะครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ GakuDesu ด้วยนะครับขอบคุณคนที่ request คลิปนี้มาด้วยนะครับผมจัดให้แล้วนะสำหรับคลิปต่อไปของเราจะเป็นคลิปอะไรก็รอติดตามได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย